เกษตรปลดหนี้กับโทนี่บุรีรัมย์ครับ พี่น้องสวัสดีครับผม สวัสดีนะครับยามแลงๆครับ สำหรับวันนี้ครับบ่าวโทนี่นะครับก็ มาทักทายพี่น้องเช่นเดิมเช่นเคยครับนะครับพามาเบิง พ่อพันธุ์แม่พันธุ์รุ่นสาวๆนะครับ ที่ ดูแลนะครับเลี้ยงไว้ใน กะละมังพี่น้องนะครับ อันนี้ก็เพิ่งย้ายมานะครับย้ายมา <laughs> เก้าอี้หัก <laughs> บ่ได้อ้วนเด้อเก้าอี้มันผุ <laughs> ครับผมสิพาไปเบิ่งครับพี่น้องหลายท่านหลายคนถามเข้ามาว่า ลักษณะการเลี้ยงนะครับ ทำเลการเลี้ยงแบบบ้านๆง่ายๆนี่นะครับเลี้ยงกันจั่งใดนะครับ สภาพแวดล้อมของ นี่ครับ อันนี้คือ บ่อนะครับบ่อ แล้วก็ข้างบนเป็น ร่มไม้พี่น้องร่มไม้นะครับเนาะเป็นร่มลำไยนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็ลำไยหล่นลงมาก็กลายเป็นอาหารของน้องหอยไปนะครับว่าแต่อย่าหล่นใส่หัวกันก็พอนะครับเนาะ ก็ต้องการร่มครับบ่แดดหลายนะครับเนาะ ฟาร์มพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็ฟาร์มลูกหอยก็พาเบิ่งบ่อยแล้วนะครับสิพาไปเบิ่งนะครับสิพาไปเบิ่ง กลุ่มที่อยู่ในกะละมังนะครับมีออกไข่นำ นะครับเนาะ ออกไข่นำ จะไปเบิ่งกันนะครับก่อนที่ไปเบิ่งครับพี่น้องเช่นเดิม กดติดตามในเด้อผู้ใดเป็นเพื่อนใหม่นะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งนำแน่ครับจริงๆนะครับ คันถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันไปนะครับเนาะกับเกษตรปลดหนี้กับโทนี่บุรีรัมย์นะครับเนาะ ฝากติดตามแน่เด้อผู้ใด มาเจออย่าลืมกดไลค์ พร้อมส่งกำลังใจ ฝากกดไลค์ให้นำแน่เด้อ ผู้บ่าวโทนี่กับเกษตรปลดหนี้มาแล้วนะ ผู้ใดที่ผ่านมาเจอ อย่าเผลอเลอให้แวะดูก่อน โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับพวกที่อยู่ในกะละมังนะพี่น้องเนาะ ไปครับพี่น้องวันนี้สิพาไปเบิ่งนะครับ ซุ่มอยู่ในโฮม ครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์รุ่นสาวครับ เห็นไหมครับนี่ บ่ได้เอามาติดไว้นะครับนี่ ใน5รัง5รังครับ6รัง ครับ6รังครับคอกนี้
ย เป็นไงพี่น้อง
ครับ สีทองล้วนๆครับพวกนี้
จะคนจะคนจะคน
นะครับใส่น้ำหน่อยๆครับใส่น้ำแค่ท่วมหลังครับ ครับ นี่รุ่นสาวๆครับไข่ก็ยังบ่ใหญ่ครับพี่น้องใส่ประมาณ สั้นๆนะครับประมาณ1 นิ้ว ครับ อาหารมันละเดี๋ยวจะเอามาให้เติม แล้วก็อีกชุดหนึ่งครับ นี่ก็ใส่สาวๆเหมือนกันนะครับกำลังขึ้นไข่ให้กันครับพี่น้อง ครับ เพราะนั้นพี่น้องก็ ที่อยากได้ไข่นะครับ สั่งเข้ามาครับ นะครับพ่อมีแบ่งให้ไปลองเลี้ยงเบิ่งพี่น้อง นี่ครับ ซุ่มนี้ยังน้อยอยู่ครับ ยังน้อยอยู่ครับ เพิ่งเปลี่ยนน้ำเลยท่านได้ตื่น เริ่มจับคู่ก็มีแล้วครับ ครับผมพี่น้องครับก็ อัปเดตให้เบิ่งครับคนที่บ่มีพื้นที่ครับก็ เอาหมามากินน้ำสามารถเลี้ยงในกะละมังได้พี่น้องเลี้ยงในกะละมังได้เด้อนะครับ ก็บ่ต้องใส่น้ำหลายครับ เขาก็สิขึ้นไข่ตามขอบกะละมังเดี๋ยวเขาบ่คันเขาผสมพันธุ์กันแล้วคันเขาทนบ่ไหวเขาก็สิ ขึ้นไข่เองล่ะครับพี่น้องครับบ่ต้องคิดยากนะครับว่าได้ผสมแล้ว นะครับเนาะ ครับผมขอบคุณพี่น้องครับวันนี้ก็มาพบปะกันสั้นๆนะครับเนาะกับ ท่านใดที่มีพื้นที่จำกัดครับอยากเลี้ยงในกะละมังก็สามารถเลี้ยงได้เลยครับแต่ว่าผมแนะนำว่าต้องมี แนวปิดนะพี่น้องเพราะว่า มันเสี่ยงต่อหนูนะครับเนาะ หนูนี่มักมาหาจอบกินเด้พี่น้องมันจะมากินหอยเฮา นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องหาแนวคุมไว้จักหน่อยนะครับเพื่อป้องกันนะครับ หรือว่าทางก็สิมีซุ่มเขียดซุ่มหยังมาลอยกินนะครับเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่น้องครับที่รับชมติดตามกันมาฮอด จนถึงตอนนี้ครับผมนะครับผู้ใดสนใจ นะครับก็ทักเข้ามาครับ 0863377641 ครับผมยินดีรับสายนะครับตลอดนะครับหรือว่าแอดไลน์มาก็เบอร์นี้เลยครับแอดไลน์มาเบอร์โทรนี้แหละครับนะครับ คันผู้ใดมี Facebook ก็โทนี่บุรีรัมย์เป็นภาษาอังกฤษตามชื่อช่องเลยครับผมขอบคุณพี่น้องนะครับเด้อแล้วพบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณจากใจน้องคนนี้โทนี่บุรีรัมย์ ถึงตัวจะดำ แต่ใจบ่ดำเด้อพี
เป็นไดพี่น้อง
่ ขอแค่ให้บอกน้อง คนนี้สิซอยเหลือทันที ฝากมิตรไมตรี ให้ช่วยกันผลักดัน แน่เด้อ